วิธีแก้ปัญหาเน็ตหลุดแบบยั่งยืน สวัสดีทุกๆคนครับพบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ วันนี้บอกเลยว่าไม่ได้มา review ของนะฮะ มาแชร์เรื่องประสบการณ์การใช้เน็ตให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ผมใช้เน็ตอะไรอยู่นะครับ แล้วทำยังไงถึงเน็ตจะไม่หลุด แน่นอนว่าทุกวันนี้ครับหลายๆคนจะติดเน็ตก็ต้องเลือกเน็ตค่ายที่ดีที่สุดนะครับ แต่เน็ตค่ายที่ดีที่สุดไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่หลุดเลย บางทีมันก็อาจจะมีหลุดบ้างในบางพื้นที่ บางพื้นที่สมมติว่าตรงโน้นนะฮะต่างจังหวัดเฮ้ย 3BB ดีมาก แต่ในเมือง 3BB กลับไม่ดี หรือว่าบ้านเพื่อนเราใช้ AIS ดี พอเพื่อนแนะนำให้เราใช้บ้าง เรากลับใช้แล้วเฮ้ยทำไม AIS บ้านเราหลุดบ่อยวะ อะไรอย่างนี้นะครับ มันมีแน่นอนเพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละท้องที่เน็ตดีไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับเครือข่ายสายสัญญาณเคเบิลการ config ค่าสัญญาณอะไรต่างๆในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมบอกเลยว่าไม่มีเน็ตค่ายไหนดีที่สุดนะครับ และถ้าเกิดว่าบ้านใครเน็ตหลุดบ่อยแบบ 3 วันดี 4 วันหลุดอะไรอย่างนี้เนี่ย วิธีการแก้ปัญหาแบบใช้เงินแก้ปัญหานะครับ คือติดเน็ต 2 เส้น สมมติว่าเฮ้ยวันนี้ใช้ 3BB อยู่ และทีนี้ 3BB เนี่ยบ้านเราหลุดบ่อยมาก โทรไปแจ้งศูนย์อะไรก็แก้ไม่หาย วิธีการที่ง่ายที่สุดคือติดเน็ตเพิ่มอีก 1 เส้นครับ คือตอนนี้เราใช้ 3BB อยู่อ่ะเราโทรไปหา True เช็คโปร True ดู โทรไปหา AIS ลองเช็คโปร AIS ดูนะครับ หรือว่าสอบถามคนในพื้นที่ว่าเฮ้ยเน็ตบ้านพี่ใช้งานเน็ตตัวไหนดี เน็ตตัวนี้หลุดมากน้อยแค่ไหน ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วก็ติดเน็ตเพิ่มอีก 1 เส้น ณ ตอนนี้เนี่ยบ้านผมติดเน็ต 2 เส้นครับ คือ 3BB 1 เส้นกับ AIS 1 เส้น ถ้าเกิดว่าเราติดเน็ต 2 เส้นถูกไหมครับ สมมติว่าวันนี้เราใช้ 3BB แล้ว 3BB หลุดปุ๊บ แน่นอนครับ เน็ตของเราก็จะ loss ไปเลย เราก็ต้องเสียเวลาไปต่อ Wi-Fi ต่อเน็ตกันใหม่ เสียเวลานะครับ บางทีคุยงานกับลูกค้าปุ๊บมันมีการขาดช่วง เป็นระยะเวลาหนึ่งบางทีก็อาจจะหลุดไปเลย ต้องโทรใหม่ connect กันใหม่เสียเวลาแน่นอนนะครับ ซึ่งการติดเน็ต 2 เส้นผมบอกเลยว่ามันไม่จบครับ มันก็ต้องมีระบบมารองรับด้วย แล้วจะทำไงให้เน็ต 2 เส้นนี้เนี่ยทำงานได้ต่อเนื่องกัน เส้นหนึ่งหลุดปุ๊บอีกเส้นหนึ่งมาต่อทันทีนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดคือทำ load balance ครับ มันคือการนำเน็ต 2 เส้น 2 เครือข่ายนะครับมาทำงาน backup กัน ถ้าเกิดว่าเส้นหนึ่งหลุดเส้นหนึ่งก็จะทำงานต่อ หรือว่ากระจายการส่งข้อมูลไปให้มัน balance กันระหว่าง 2 เส้นนะครับ แน่นอนว่าการทำ load balance มันก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับ ซึ่งไอตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมได้มาก็จะเป็นตัวนี่ครับ TP-Link ER605 มันคือ Gigabit VPN Router ที่สามารถทำ load balance ได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ อยู่ที่ประมาณ 1,450 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งหน้าตาตัวเล็กๆ แบบนี้ราคาไม่แพงแบบนี้เนี่ย แต่มันสามารถรองรับความเร็วเน็ตได้ประมาณสัก 500-600 เมกะบิต per second แล้วนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เป็นองค์กรใหญ่ๆ เป็นบ้านอย่างบ้านเล็กๆ อยู่กัน 2 คนทาวน์โฮม 2 ชั้นอะไรพวกนี้เนี่ย เจ้าตัว ER605 ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการ setting การ config ระบบของผมไปดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ
และนี่ก็คือหน้าตาตัว network ที่ผมใช้นะครับ และนี่ก็คือเจ้า TP-Link ER605 นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมมันดูรกรุงรังอีลุงตุงนางขนาดนี้นะครับกับตัวระบบแลนบ้านผมนะครับก็คือมันยังไม่ได้เก็บให้มันเข้าที่เข้าทาง จริงๆว่าจะเก็บให้มันเข้าที่นั่นแหละน่าจะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแต่พอดีโอเคมาถ่ายคลิปก่อนก็เลยโชว์อย่างนี้แล้วกันมันจะได้เห็นชัดเจนนะครับว่าอะไรต่อเข้าตรงไหนบ้างนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเน็ตผม2เส้นนะครับคือนี่ครับเราเตอร์ 3BB ครับก็จะรับตัวสัญญาณไฟเบอร์ออปติกเข้ามาตัวเราเตอร์นี้นะครับกับตัวเราเตอร์ AIS นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณมาจากกล่องแปลงสัญญาณไฟเบอร์ของ AIS อีกทีหนึ่งนะครับที่หลายๆคนใช้เน็ต AIS ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมก็เน็ต 2 เส้นนะครับ 3BB นะครับลากสายแลนมานะฮะต่อเข้าช่องนี้ครับเป็นช่อง main หลักเลยคือช่อง WAN นะฮะช่อง WAN ตรงนี้แล้วส่วน AIS ครับเป็นเส้นรองนะฮะตัว AIS ผมใช้เป็นเส้นรองก็ลากสายครับมาต่อเข้าในช่องที่2นะครับซึ่งเจ้า ER605 เนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ช่องคือสามารถรองรับได้สูงสุดทั้งหมด 4 WAN นะครับก็คือเน็ต 4 เส้นนะฮะสมมติว่าเราติด AIS 3BB True แล้วก็ อย่าง TOT แล้วกันติด 4 เส้นไปเลยนะครับ backup 4 สายไปเลยอันนั้นก็เวอร์ไปนะครับแต่จริงๆคือ 2 เส้นก็เหลือแหล่แล้วนะครับในการใช้งานก็สามารถตั้งได้นะครับว่าเนี่ย4ช่องที่เหลือเนี่ยจะตั้งให้มันเป็น WAN หรือเป็น LAN นะครับแต่ผมตั้งให้มันเป็น WAN 2 ช่องคือช่องแรก 3BB ช่อง 2 เป็น AIS นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ 2 ช่องนี้คือเราเตอร์ที่ผมใช้ในบ้านนะครับเพราะว่าในบ้านเนี่ยผมไม่ได้ต่อสายแลนเลยใช้เป็น Wi-Fi ล้วนๆดังนั้นสายแลนตัวนี้ครับผมต่อลงไปใช้ในตัว เราเตอร์ Wi-Fi ด้านล่างส่วนตัวนี้ต่อออกมาตึ๊ดๆๆอยู่ในตัวเราเตอร์ Wi-Fi ด้านบนนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะก็กระจายสัญญาณ Wi-Fi ด้านบนเราเตอร์ตัวนี้เป็นหัวเว่ยนะครับชื่อรุ่นอะไรจำไม่ได้ละ4เสา AX 3000 แล้วก็ผมใช้ทำ live streaming ทำทุกอย่างเลยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการ balance สัญญาณทั้งหมดครับอยู่ที่ตัว TP-Link ตัว ER605 ตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับคือการทำ load balance กันซึ่งการเชื่อมต่ออะไรง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ config อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเป็นยังไงนะฮะแต่ในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่าย internet ทั้งหมดนะครับเจ้าตัว TP-Link ER605 ตัวนี้นะครับราคาของมันอยู่ที่ 1,450 บาทนะครับส่วนเน็ต 3BB ตัวนี้ผมจ่ายเดือนละ 800 แล้วก็ส่วนเน็ตไฟเบอร์ AIS นะครับตัวนี้ผมจ่ายเดือนละ 400 กว่าบาทเบ็ดเสร็จค่าเน็ตเดือนหนึ่งผมตกประมาณเดือนละ 1,200 นะฮะ 1,200 ก็ถือว่าอาจจะดูแพงสักหน่อยแต่ว่าเพื่อความนิ่งความเสถียรในการใช้งาน internet นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเชื่อว่าสัญญาณ internet เนี่ยหลุดไม่ได้เลยนะฮะยอมจ่ายแพงกว่าเดือนนึงไม่กี่ตังค์ครับแต่ถ้างานคุณเนี่ยเน็ตสำคัญคุณลงทุนไปนะครับเรื่องค่าเน็ตนะฮะแล้วกล่องตัวนี้ก็ราคาไม่เท่าไหร่บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่ากล่องตัวนี้คือกล่องอะไรนะครับผมมันก็คือ load balance เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละแต่เป็นรุ่นเก่านะครับความเร็วในการส่งข้อมูลมันได้แค่ประมาณ 200/200 เท่านั้นครับ เหมาะสำหรับการใช้ในพวกองค์กรใหญ่ๆนะครับผม ส่วนเจ้า ER605 เนี่ยบ้านหลังหนึ่งอุปกรณ์ไม่ได้มากชิ้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานในการทำ load balance นะครับผม
ในส่วนของการ config เจ้า ER605 นะครับ เมื่อเราเข้ามาเขาก็จะมีให้พิมพ์ ID password นะครับ ก็ตั้งกันได้ตามอัธยาศัยนะฮะ เข้ามาก็จะเจอหน้าแรกครับ status โดยรวม แต่ตรงนี้ก็เป็นภาพสถานะการเชื่อมต่อโดยรวมนะครับ ผมต่ออยู่ 2 เส้นนะคือ 3BB กับ AIS นะครับ หลักๆแล้วนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อแล้วเรามา setting ที่ในส่วนของ Network ครับ ตั้งค่า WAN นะครับ ตั้งค่าในส่วนของ WAN จากนั้นก็ไปที่ติ๊กที่ช่อง WAN 1 กับ WAN 2 ตรงนี้นะฮะ ซึ่งสามารถเซตได้สูงสุด 4 ช่องนะครับ แต่ผมไม่ใช้ ผมใช้แค่ 2 ช่องนะฮะ ส่วนช่องที่เหลือก็คือ LAN เป็น 3 ช่องเลยนะครับ แต่ผมจะต่อ LAN ก็คือต่อเราเตอร์กระจายสัญญาณ Wi-Fi แค่ 2 ช่องเท่านั้น ส่วนตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ของเราเตอร์ 3BB กับ AIS เนี่ย ผมปิดไปเลยนะครับ ผมจะไม่ใช้การกระจายสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์ของผู้ให้บริการเน็ตเลย แต่จะใช้เราเตอร์ของตัวเองในการกระจายสัญญาณ Wi-Fi ที่ออกมาจากตัว ER605 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ที่ช่อง LAN 4 กับ LAN 5 นะครับ แต่มันจะไม่โชว์ในแผนภาพตรงนี้เนาะ จากนั้นครับพอเราเสียบสายเน็ตทั้ง 2 เส้นทั้ง 3BB ทั้ง AIS เข้าไปแล้วนะครับ ให้เรามาตั้งค่าตรงนี้นี่นะฮะ เช็คครับว่าการรับสัญญาณแบบ Dynamic IP มันมีการ Connect หรือเปล่า Dynamic IP คือไม่ต้องเซตอะไรครับ ให้ตัวเราเตอร์ของผู้ให้บริการเน็ตเนี่ยอย่าง 3BB เนี่ยทำการเข้ารหัสเลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านตัวเจ้า ER605 หรือจะให้ตัว ER605 นะครับเป็นตัวเข้ารหัสแทนก็จะใช้เป็น PPPoE ก็สามารถรองรับได้เช่นกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะทำให้ตัวเราเตอร์กลายเป็น Bridge Mode ก็คือแค่มีหน้าที่แปลงในส่วนของสัญญาณ fiber optic นะครับ แล้วก็เข้ามาทำการเข้ารหัสที่ตัว ER605 นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แล้วก็ในส่วนของการ Connect ก็จะเรียบร้อยครับ แต่ผมใช้เป็น Dynamic IP คือให้ตัวเราเตอร์ของ 3BB เนี่ยเป็นตัวเข้ารหัสให้ง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องเซตอะไรยุ่งยาก แล้วก็ในส่วนของอันนี้ WAN/LAN 1 นะครับ เป็นของ AIS ซึ่งผมก็ทำการใช้งานเป็น Dynamic IP เหมือนกัน ไม่ได้ตั้งค่า VLAN 10 เซตตัวเราเตอร์ AIS มัน Bridge Mode นะครับ ถามว่าเจ้า ER605 เนี่ยทำได้ไหม บอกเลยว่าผมลองแล้วนะ ยังไม่ได้นะครับ คือตัวเนี้ยมันไม่รองรับการตั้งค่า IPTV ให้มันสามารถรองรับกับเจ้าตัว Bridge Mode ของเราเตอร์ AIS ได้นะครับ แต่ในส่วนของ 3BB ทำได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่า AIS เซตยังไง ผมก็เลยใช้ทั้ง 2 เส้น ทั้ง 3BB แล้วก็ AIS นะครับ เป็น Dynamic IP เลย Sample ง่ายๆ เสียบสายปุ๊บใช้งานได้ทันทีนะครับ พอเสียบสายแล้วมีการ Connect สัญญาณเน็ตทั้ง 2 เส้นแล้วนะครับ ให้เรามาที่ Transmission นะฮะ มาที่ตัว Load Balancing นะครับผมให้เราติ๊ก Enable Load Balance นะครับแล้วก็กด Save เท่านี้ หลังจากนั้นเรามาที่ Link Backup นะครับให้เราตั้งค่าเลยนะครับว่าเส้นใดเป็นเส้นหลัก เช่นผมให้ 3BB ก็คืออยู่ที่ WAN นะครับเป็นเส้นหลัก ส่วนเส้นรองเป็นตัว Backup ก็คือ AIS นะฮะที่ WAN/LAN 1 ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ตั้งค่าเลยครับว่าจะให้ตั้งค่าตามช่วงเวลาสมมติว่าช่วงกลางคืนเนี่ย 3BB หลุดบ่อย เราก็ใช้ AIS แทนก็ตั้งค่าช่วงเวลาได้นะครับ ว่าจะสลับการใช้งานเน็ตหรือช่วงเวลาไหน หรือว่า ให้เส้นใดเส้นหนึ่งมีการทำงานผิดพลาดก่อน เช่นในการส่งสัญญาณผิดพลาดในบางส่วนมาให้หายแบบเน็ตเริ่มไม่ดีแล้วนะครับ ก็สลับไปเลยนะฮะ ก็จะสลับไปเส้นรองตัว backup เลย หรือว่าต้องล่มทั้งหมดก่อนนะครับ แบบ lost ไปเลยถึงจะสลับมาตัว backup ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ แต่ผมแนะนำเป็น any primary WAN fail นะฮะ ตรงนี้จะดีกว่า คือเริ่มไม่เสถียรแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะสลับเป็นเส้นรองให้ทันทีเลยนะครับผม แล้วก็กดโอเคตั้งค่าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมให้ primary เป็น 3BB แล้วก็ตัว backup WAN ตัวนี้จะเป็นของ AIS นะครับผม แล้วก็เพียงเท่านี้นะครับในการตั้งค่าบอกเลยว่าง่ายมากๆ ถ้าเกิดใครมีวิธีการตั้งค่าแบบ Advanced มากกว่านี้เนี่ยสอนผมด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรื่องการ config network ผมบอกเลยว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้น อันนี้แค่ใช้งานพื้นฐานในโหมด User ทั่วๆไปเสียบสัญญาณปุ๊บปุ๊บ connect เปิดใช้งานในการทำ load balance จบแค่นั้นนะครับ ส่วนการใช้งานในกรณีที่เราไลฟ์อยู่และเน็ตเกิดหลุดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
และในส่วนของการใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมทดสอบ ping กับเว็บไซต์ youtube.com นะครับ ก็การเชื่อมต่อแบบปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะปิดการใช้งานเราเตอร์ของ 3BB นะครับ มาดูกันว่าพอปิดแล้วการเชื่อมต่อจะเป็นยังไงนะครับอ่ะกดปิดไปเลยครับปุ๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้สัญญาณยังเชื่อมต่อปกตินะครับ ตอนนี้เริ่ม loss แล้วนะครับ สัญญาณ loss แล้วนะฮะ มีการ request timeout นะครับ ก็คือไม่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณได้ณตอนนี้นะครับ นิ่งไปประมาณ 3 วินะฮะ 3 วิ มันจะหลุดไปประมาณสัก5-10 วินาทีนะครับ ก่อนที่จะมา connect เชื่อมต่อใหม่นะครับเนี่ยฮะ ตอนนี้เชื่อมต่อใหม่แล้วนะครับ สลับเส้นเป็นเน็ต AIS แล้วนะครับ ซึ่งระยะเวลาประมาณนี้นะครับ มันจะไม่ทำให้การเชื่อมต่อในกรณีที่เราทำไลฟ์อยู่ หรือว่าคุยในส่วนของตัวการประชุมงานออนไลน์เนี่ยมันหลุดไปเลยนะครับ ผมก็อาจจะ loss นิดนึง ซึ่งมันก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไรกับการทำงานของเรานะครับ และในกรณีที่เราดูไลฟ์อยู่นะครับ ตอนนี้ผมปล่อยไลฟ์นะผ่านทางเครือข่ายของผมนะครับ แล้วก็มาดูผ่านทางมือถือ ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อเน็ตบ้านนะครับ ผมใช้การเชื่อมต่อผ่าน 4G โดยตรงนะฮะ เพื่อมาดูกันว่าตอนที่เน็ตหลุดแล้วมันกำลังเชื่อมต่อสัญญาณใหม่เนี่ย มันจะค้างไปประมาณกี่วิ หรือว่าจะมีการ lost สัญญาณ หรือว่าจะหลุดหรือเปล่านะครับไลฟ์เราเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์เราก็คือเล่นปกตินะครับ เป็นไลฟ์ผ่าน Facebook นะฮะดูมาแล้วประมาณ 10 นาที
และตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะมาปิดเราเตอร์นะครับกดปิดเราเตอร์เรียบร้อยนะครับ มาดูกันนะฮะว่าสัญญาณจะมีการ loss หรือเปล่านะครับ ดูกันไปพร้อมๆกันนะฮะ ตอนนี้ นี่ครับ มีการ loss ไปแล้วครับ ตอนนี้นะฮะ แล้วมันจะเชื่อมต่อใหม่ไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำ backup ไว้ก็คือหลุดแบบนี้ก็คือหลุดไปเลยนะครับ ตอนนี้ระบบกำลังจะเรียกการเชื่อมต่อกลับมาใหม่นะฮะ loss ไปแล้วครับ ค้างไปแล้วครับ ตอนนี้ ก็ใช้เวลาสักครู่นะครับผม เน็ตหลุดนะครับกำลังกลับมาต่อใหม่ ตอนนี้ระบบกำลังกลับมาต่อแล้วครับ time out กลับต่อเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ โอเค ตอนนี้คลิปกลับมา run ต่อเป็นปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไลฟ์จะหลุดไหม ถ้าเกิดว่าเน็ตหลุดปกติก็คือไลฟ์หลุดไปเลยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงในการเรียกสัญญาณกลับมาต่อใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ รอสักครู่ครับ มาไหมเอ่ย นี่ครับ กลับมาแล้วครับ จากเมื่อกี้ที่ผมเปิดเช็คไปคือมีการ loss เล็กน้อยนะฮะ ก็คือหลุดแต่ไม่ได้หลุดหายไปเลย ก็คือรอก่อนสักครู่หนึ่งแล้วมันก็จะกลับมา connect ใหม่ ก็คือดึงเน็ตเส้น backup เนี่ยกลับมาเชื่อมต่อใหม่ให้นะครับ ก็ดีกว่าที่มันแบบว่าเล่นๆอยู่ปุ๊บหลุดไปเลย แล้วก็ ต้องมา connect Wi-Fi ใหม่นะฮะ ซึ่งผมมองว่ามันก็อาจจะไม่ได้ perfect สมบูรณ์แบบ 100% นะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่มีอะไรมารองรับป้องกันการเน็ตหลุดเลยนะครับ ถ้าปกติหลุดแล้วคือหลุดเลย แต่นี่คือหลุดแล้วโอเคแหละ มันยังดึงสัญญาณมากลับมาต่อให้ได้นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับการแก้ปัญหาระบบเน็ตแบบมั่นคงและยั่งยืนนะครับ แน่นอนว่ามันไม่มีเรื่องใดก็ตามครับที่เราสามารถแก้ได้โดยไม่ได้ใช้เงินนะครับ ยิ่งระบบ network ระบบเครือข่ายเนี่ยโอ้โหเซตกันหลายตลบเลยแหละครับ แน่นอนว่าเราเสียเงินไปแล้วเซตระบบไปแล้วเนี่ยมันทำให้งานของเราออกมาดีขึ้นทำให้งานของเราเนี่ยมีความมั่นคงน่าเชื่อถือคุยงานกับลูกค้าได้ทำ live stream ไม่มีหลุด มันก็คุ้มค่ากับการลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหาวิธีทำให้เน็ตมานิ่งๆเสถียรอยู่แบบง่ายๆ ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนนะครับ วิธีนี้ที่ผมใช้เนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ หรือว่าใครมีการ config ที่ดีกว่านี้ หรือการเซตระบบที่มัน simple หรือว่ามันได้ประสิทธิภาพดีกว่านี้ในการใช้งาน internet ให้ไม่หลุดเนี่ยก็ลองแนะนำคอมเมนต์กันมาดูนะครับ วันนี้ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ผมตั้นใต้โต๊ะคอมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย